อี อาร์ จากจันทบุรีสามศูนย์เปลี่ยน
วอสองเปลี่ยน
รับแจ้งมีเหตุอุบัติเหตุรถบรรทุกคนงานกับรถโม้ปูนผู้บาดเจ็บหลายราย
รับแจ้งเบื้องต้นรู้ตัวสองราย เหลืองห้าเขียวสิบ ให้ เตรียมวอพันห้าแผน
สวัสดีค่ะผู้จัดการคะพอดีว่าได้รับแจ้งมีเหตุอุบัติเหตุหมู่นะคะรถบรรทุกชนกับรถโม้ปูนค่ะ ตอนนี้มีไม่รู้สึกตัวสองราย แล้วก็มีเหลืองห้ารายบาดเจ็บทั่วไปอีกสิบรายนะคะ ขออนุญาตประกาศโค้ดอุบัติเหตุหมู่ค่ะ ประกาศโค้ดสามระดับสองที่ อี อาร์ ค่ะ โปรดทราบโปรดทราบประกาศใช้โค้ดสามแผนระดับที่สองโปรดทราบโปรดทราบประกาศใช้โค้ดสามแผนระดับที่สองโปรดทราบโปรดทราบประกาศใช้โค้ดสามแผนระดับที่สอง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การซ้อมแผนโค้ดสามแผนรองรับอุบัติเหตุหมู่ สวัสดีค่ะดิฉัน Phusanisa วิภาพพยาบาลวิชาชีพประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีรับหน้าที่เป็นคนแนะนำจุดต่างๆของการซ้อมโค้ดสามค่ะ และจุดที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะคือจุดรับส่งคนไข้ค่ะค่ะเรามารู้จักจุดที่สองกันค่ะจุดที่สองคือจุดคัดแยกคนไข้โดยใช้หลักความม็อบที่อาซึ่งมีพยาบาลคัดกรองที่ใส่เสื้อกาวสีฟ้าที่คอยคัดแยกคนไข้โดยจะมีการคัดกรองมีสี่เลเวลค่ะหนึ่งเลเวลสีแดงค่ะ สองเลเวลสีเหลืองค่ะ สามเลเวลสีเขียวค่ะ และสี่เลเวลสีน้ำเงินค่ะ ค่ะต่อไปคือจุดที่สามค่ะ จุดโซนแดง จุดโซนแดงของโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีจะมีสองจุด คือห้อง ซี พี อาร์ และเตียงเจ็ด ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง ซี พี อาร์ นะคะ ค่ะเส้นเจ็ดของเรานะคะจะเป็นจุดรองรับคนไข้โซนแดงค่ะเป็นจุด ค่ะเรามาทำความรู้จักกับโซนแดงโซนแดงจะอยู่ที่ห้องฉุกเฉินคือผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตต้องการฟื้นคืนชีพขั้นสูงและผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินเร่งด่วนหมายถึงผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บรุนแรงและอาจเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะหัวหน้าโซนแดงของเราในเวลาจะเป็นหัวหน้าห้องฉุกเฉินนะคะและนอกเวลาจะเป็น in charge หรือผู้ได้รับมอบหมายในเวลานั้นๆค่ะ ค่ะเรามาทำความรู้จักกับโซนเหลืองค่ะ โซนเหลืองที่อยู่แผนกกระดูกข้อหรือแผนกออร์โธซึ่งหมายถึงผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนมิฉะนั้นอาจทำให้บาดเจ็บรุนแรงมากขึ้นหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนจนส่งผลให้เสียชีวิตหรือพิการในเวลาต่อมาซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้จะได้รับการรักษาในลำดับถัดมาจากวิกฤตและเร่งด่วนหัวหน้าโซนเหลืองนะคะจะใส่เสื้อกั๊กสีเหลืองนะคะในเวลาจะเป็นหัวหน้าแผนกกระดูกและข้อและนอกเวลาจะเป็น in charge หรือผู้ได้รับมอบหมายค่ะ ค่ะเรามาทำความรู้จักกับโซนเขียว โซนเขียวจะอยู่ที่แผนกศัลยกรรม ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย หมายถึงผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บ แต่ไม่มีภาวะฉุกเฉินที่อาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต ค่ะ หัวหน้าโซนเขียวของเราจะใส่เสื้อกั๊กสีเขียว ในเวลาจะเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรม นอกเวลาจะเป็น in charge หรือผู้ได้รับมอบหมายในเวลานั้นๆค่ะ เรามารู้จักกับโซนน้ำเงิน โซนน้ำเงินคือผู้ป่วยที่แพทย์ลงความเห็นว่าเป็นผู้ป่วยเสียชีวิต จะถูกเคลื่อนย้ายมาไว้ที่นี่เพื่อดำเนินการลำดับต่อไป หัวหน้าโซนสีน้ำเงินจะใส่เสื้อกั๊กสีน้ำเงิน จะเป็นเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายค่ะ เรามาเรียนรู้การใช้วิทยุเบื้องต้นค่ะ ปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดนะคะ หมุนไปทางขวามือค่ะ ปุ่มนี้เราจะใช้เพิ่มลดเสียงได้ค่ะ ปุ่มที่สองนะคะ คือปุ่มปรับช่องสัญญาณค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีของเราจะใช้ช่องหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ อันนี้คือเสารับสัญญาณค่ะ อันนี้คือปุ่มกดเรียกรับค่ะ เราต้องกดก่อนนะคะ ให้มีเสียง เดี๋ยวค่อยพูดค่ะ เรามา ทดลองการใช้วิทยุสื่อสารเบื้องต้นค่ะ สามศูนย์เจ็ดอี สี่สี่ test ค่ะ สองแปดค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี พัฒนาไม่หยุดสู่ขีดสุดการดูแล